มาจ้า วันนี้ครัวบันนี่ชวนทำยำหอยนางรม น้ำยำน้ำพริกเผารสแซ่บๆทำง่ายๆทำกินทำขายทำได้เลยจ้า วันนี้หอยนางรมเราแบบตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ใช้น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ1ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำพริกเผา1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยจ้า น้ำปลาค่ะ2ช้อน มะนาวค่ะ1ลูก คนน้ำยำง่ายๆของเราให้เข้ากันเลยจ้า นี่แค่นี้ก็ได้น้ำยำน้ำพริกเผาสุดแซ่บแล้ว หอยนางรมวันนี้ได้มาสดมากตัวใหญ่มากๆเลย นี่เอาพริกนะคะพริกจินดาเขียวอะทุกคนปั่นกับน้ำกระเทียมดองนิดนึงนะ แล้วก็มาใส่โรยด้วยยอดกระถินจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย อยู่บ้านนะคะ อยากกินยำหอยนางรมแบบว่าทำเองน้ำยำที่ไหนไม่ถูกใจก็ลองทำเองได้นะ จริงๆมันง่ายแค่นี้เองทุกคนอร่อยด้วย นี่จ้า ได้แล้ว โรยด้วยหอมเจียวนะคะ เจียวเองหอมหอมกรอบกรอบค่ะ หอยนางรมตัวใหญ่ๆ น้ำยำรสแซ่บจ้า วันนี้ครัวบันนี่ลาไปก่อนแล้วค่ะ